เบตันชัวร์รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ 30 ปีไม่มีถอย คัดส้นเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนนะพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย 1000%โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจเบตันชัวร์รถพรีเมียมคุณมั่นใจได้เลยเบตันชัวร์
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับรายการรถแซ่บเว่อร์ค่ะ วันนี้นะคะ Kia Carnival ของเราปรับลดราคาลงแล้วค่ะ ราคาพิเศษแถมยังมีโปรโมชั่นดีๆ อีกด้วยนะคะ Kia Carnival ตัวท็อปสุดเลย 2.2 SXL ปี 2021.22 ไมล์น้อยด้วยค่ะ 56,000 กิโลเท่านั้น ราคาที่เราตั้งไว้ก่อนหน้านี้ 1,659,000 เราก็ไม่ขาย 1,509,000 บาทเราก็ไม่ขายค่ะ วันนี้เอาไปเลยค่ะ 1,499,000 บาทเท่านั้นค่ะ ยังแถมโปรโมชั่นพิเศษอีกด้วยนะคะ เลือกรถที่ใช่ได้สีที่ชอบค่ะ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เรายังมีโปรโมชั่นสไลด์ส่งฟรีถึงหน้าบ้านให้อีกด้วยค่ะ คันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นเลยนะคะ ได้เป็นตัวระบบ Keyless Entry ด้วย ประตูด้านข้างเนี่ยก็สไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างเลยค่ะ ภายในคือสีน้ำตาลสวยหรูหราเลยนะคะ หนูจะบอกได้เลยว่าคันนี้คือสวยใหม่มากๆ ทุกอย่างออปชั่นเต็มเลยนะคะ สีเสริมไม่เคยเก็บเลยนะคะ คันนี้พร้อมใช้งานเลยค่ะ แล้วพี่ดูฝาท้ายนะคะ เป็นตัวท็อปเนี่ยเขาได้ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าด้วยค่ะ ไฟท้าย LED ยาวเลยค่ะ ด้านหลังของเขาเนี่ยก็สามารถใส่สัมภาระได้เยอะด้วยนะคะ เปิดให้ชมกันสักนิดนึงค่ะ นี่เลยค่ะ กว้างขวางมากๆเลยแถวที่นั่งที่ 4 เนี่ยเขายังซ่อนอยู่ด้านล่างนะคะ สามารถดึงมานั่งได้หรือว่าพับเก็บใส่สัมภาระแบบนี้ได้เลยค่ะคุณลูกค้า และคันนี้เนี่ยเขายังมาพร้อมกับ warranty ซ่อมศูนย์อีกนะคะ หมดปี 2027 เลยค่ะ คุ้มค่าทั้งได้รถสวยๆ คุ้มค่าทั้งราคา แล้วก็ยังมีของแถมให้อีกด้วย ไม่ซื้อวันนี้จะซื้อวันไหนคะ คุ้มค่ากว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เพราะว่าเราขายถูกที่สุดในท้องตลาดแล้ว ใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย 082-856-000 หรือว่าแอดไลน์ @ADD9999 ได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เบตันชัวร์ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนรถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัวเบตันชัวร์คือคำตอบที่ใช่ชัวร์